กามาด้วย เดี๋ยวไปจับให้โอเค ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ
ขอโทษนะครับ วันนี้เน็ตอ่อนมากเลยครับ หมุนทางไหนก็อ่อนครับ เสียดายเน็ตไม่ดีนะครับวันนี้ แต่อย่างไรก็ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ
ถือว่าโชคดีมากนะครับที่ได้ลายเซ็นไปนะครับดูให้ดีฮะลายเซ็นอาจจะมีอะไรที่แอบแฝงอยู่ท่านอาจจะไปทำเป็นตีหวยได้ในงวดหน้านะครับผม เอาขอถ่ายรูปได้ครับผม ขอเวลาแป๊บนึงนะครับสำหรับพี่ๆที่อยู่ด้านหลังนะครับ โอเค
โอเคครับผม ยังไงฮะ ขอเพลงกันเสร็จแล้ว
อ่า
ขอเพลงพระรองร้องไห้ โห แม่เก๋ เอาท่อนฮุกเลยนะแม่นะ ท่อนฮุกเลยนะ เห็นพระเอกกอดรักสัมผัสน้อง ไม่อยากจะมองให้มันสะเทือนใจ จูบตรงนี้หอมตรงนั้นกันรำไป รู้ไหมรู้ไหม โอ้ยหนูเหนื่อยเนี่ย
ก็
ขอบคุณมาก
นั่งไปด้วยร้องไปด้วยก็หายใจไม่ค่อยออกกันสิ
ใช่ ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ รักครึ่งทาง
แม่หยอดเพลงรักครึ่งทางมาอีกแล้ว
หยอดเพลงอะไร มีรักหนึ่งเดินครึ่งทาง ต้องมาร้างอับปางแยกทางไปได้ ไม่ปราณีเปลี่ยนแฟนเศรษฐีหน้าใหม่
พี่ด้วย
ปล่อยฉันระทมมองไม่ ทุกหัวใจ ไร้ วิญญาณ ขอบพระคุณครับแม่
มี
อ่า
มีใครจะหยอดเพลงอะไรอีกไหมครับ
หยอดเพลงอะไรไหมฮะ
อ๋อ อะไรนะสาริกาไร้รังเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งโอ้ยมามีโพยมาแล้ว
แม่ร้องแม่ขอเพลงใจจะขาดยืนร้องไห้คอยคอยหยิกแก้มหยอกโอ้โห
เยอะไปไหม
ใจ ใจจะขาดแล้วโอ้โหสูงมากเอาใหม่
นี่ยังต่ำไปนะ
ขึ้นผิดคีย์เอาคีย์ไหนดี
อาจารย์ขอขอเพิ่มอีกสองคีย์
โอ้โห ใจจะขาด
เยี่ยมเฉียบ
นี่จะขาดจริงๆแล้วเนี่ยขอบคุณครับแม่โอ้โห
มันต้องอย่างนี้ โอ้ย อ่ะพวกเรายังไม่ต้องฟังเพลงครับมาดูไดโนเสาร์กันก่อน
เก่งมากลูกโอ้โห สุดๆ
แม่ครับลูกแม่ไม่ไม่ปกติแล้วตอนนี้
ขอบคุณมากครับ
อากาศร้อน
อ๋อขอเซ็นหน่อยได้นะ
ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ
แม่ปิดรูปที่ไหนมันซีดจังเลย
เซ็นเร็วๆนะครับไดโนเสาร์เดินหนีไปนู่นแล้วนะ
ไปแล้วลูก สาคูอร่อยขอบคุณครับอ้าวปากกาใครเนี่ยฮะผิดคน ไม่ใช่ปากกาแม่นะโอเคโอเคหลับตา ยังไงมองไม่เห็นเลยเลยแม่คือไง อ๋อหลับตาสิที่รัก หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน จะไม่มีผู้ใดคิดทำร้ายเธอได้ ประมาณนี้ครับ สาม
โอ้โหขอขอก็มาเยอะเลยไลอัน
วันนี้ไฟสว่างมากครับถ่ายแล้วขาวหมดเลยครับ
ไลอัน ลูกมา
อ่ะมาลูก
ไม่ใช่ไก่
อ๋อ
ไดโนเสาร์ไปกุ๊กได้ยังไงล่ะ
อ๋อเหรอคล้ายๆ
มันซนด้วยนะเนี่ยซนเหมือนไลอันน่ะ
อ่าอยู่นิ่งนะลูกนะ
อ่าอยู่นิ่งๆ
เออแม่อ้อยขอเพลงรักเธอทุกพศไก่ไก่ขอบคุณค่ะ แม่อ้อยอีกครั้ง ขอเพลงคิดถึงจำปาแม่ไม้รายวันขอบคุณค่ะ ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิด
อันนี้ขอเพลงหรือบอก ขอเพลงหรือบอกอะไรยิ้มก่อนว่าอ่านอะไรเนี่ย
เดี๋ยวขอญาตยืนสักหน่อยฮะ อ่า
เดี๋ยวจะหน้ามืดนั่งนานๆก็ฮะอายุขนาดนี้เข่าล็อกแล้วเหรอ
เข่าเริ่มล็อก ไปหมดแล้ว ขอบคุณครับ
ผมก็อุตส่าห์ถกขากางเกงเป็นเพื่อนไรอันนะเนี่ย
อ่า
สองคนขนหน้าแข้งดำปีเลย
ไม่น่าพูดแล้วคนละแค่ รักเธอทุกพศ
อ่า
อ่าฉันรักเธอรักเธอสุดๆไม่มีวันหยุด ไงต่อ
แม้แต่เสาร์อาทิ
ทิศ
ตย์
ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิตประตูหัวใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร ไก่ไก่ เอาแบบเวอร์ชันเมื่อวานไหมแม่หรือไง
อ่ะลองดูอันไหนก็ได้
เวอร์ชันโจ๊กตะโจ๊ก
อ่ะ
ไก่ไก่ไก่ ไก่ ไก่ไก่ไก่ ไก่
โอ้จะหลับกันซะหมดแล้วมั้งเนี่ย
นะเป็นไก่ย่างหมดช้าๆคิดถึงจำปาก็มานะ กินใช้ไม่พอจะอยู่รออย่างไรกัน พี่เลยต้องคิดสมสาร ไปทำงานที่เมืองเกาหลี จำปารอหน่อยดูแลไรอ้อย ให้ดี รักพี่รอพี่
โอ้โห
นะจำปา ป่าอ้อย
มากินไก่ไก่อ้าวไม่เกี่ยว
มากินไก่อะไร แม่ไม้ไรวันตอนคุณมาก็บอกว่าอยากับสามี
ไม่ไม่
เป็นไม้มาหลายปียังไม่มี แฟนใหม่ แม่ช่อจะม่วงกำลังเป็นช่วงผลัดใบ กระดังงาล้นไฟ เลยติดใจหอมจาง ขอบคุณครับมีดอกไม้ให้ด้วยเอ้ยต้นไม้ขอบคุณครับขอขอบคุณครับจดหมายอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ โอ้โหตอนนี้มาเป็นปึ้ง อ่านแข่งกับคณะกรรมการนี่
พร้อมกับให้เนื้อเพลงมาให้ด้วยนะครับโอ้โหรักมากๆขอเพลงสามเพลงครับน้ำตาลาไซไร่อ้อยคอยรักกับเถิดเรียมจากขอบคุณมากครับแนบเนื้อมาให้แล้ว
กลัวไรอันจะจำเนื้อไม่ได้ไง
ประเสริฐมากประเสริฐสุดๆ
อ่าดีมากครับ
อ๋อแล้วอะไรหน่อยขอบคุณมากครับรอคอยนานแล้วใช่ไหมอ่า ได้ได้ฮะ อ่าขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผม มาแล้วแก้วตา สัญญาให้ไว้ยังจำบุญนี้บาปนำพี่มาไม่เจอนวลนางทั่วถิ่น พนาตามหาหมดทางเจ้าทิ้งสัญญาหรือนาง พี่อ้างว้างอารมณ์
เพลงต่อไป
ไรอ้อยคอยรัก
มา
หนาวเริ่มมาเยือนแล้วน้อง เอาฮุกเลยดีกว่าฮุกเลยดีกว่า
อะ
ไรอ้อยแห้งเช้า เพราะเจ้าไม่อยู่พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงใหญ่อยู่ในเมืองกรุงเพลินกลิ่นหอมฟุ้งลืมบ้านมุงยา คา ขอบคุณมากครับ กับเถิดเรียมจ๋า
คนละนิด เอาแล้วเป็นเรื่องแล้วตอนนี้
เสียงนี้ที่ดังเรียมเอ่ยเองฟังจำได้หรือเปล่าเสียงนี้เป็นเสียงบอกข่าวว่าข้ามารับเจ้ากลับสุพรรณ พ่อแม่เองตายวัวควายไร เองนั้น ไม่มีใครเขาจัดการรีบกลับสุพรรณเสียเถิดเรียม กลับนะเรียมนะกลับเถอะ
นี่ถือว่าเป็นการบอกให้เรียมกลับบ้านไปด้วยในตัวครับผม
โอ้โห ขอเพลงดำเนินจ๋า
ขอเพลงมาเลย
โอ้ ดำเนิน เธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี่ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ
เอา
ได้แค่นี้ฟังมาแค่นี้
ถ้างั้นไม่ร้องดำเนินสะดวกซะเลยนะ
ไม่ชอบชอบพวกนี้จับมือ
เอาชอบซะก็เอาสิ
เดี๋ยวต่อเลยแล้วกันฮะกำลังสนุกสนานกัน
ครับผม
รอวันเธอว่างครับผมมา
ครับ
เฮ้ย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  ขอบคุณครับแม่ ขอเวลาสามนาทีบอกกับพี่ตรงไปตรงมา น้องรักใครอยู่ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่า น้องรู้ไหมน้องพี่รอ เวลา รอวันควันตาว่างรัก จะขอสมัครเป็นแฟนของตา จะขอสมัครเป็นแฟนของตา มีเวลาให้พี่บ้างไหม จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม เฮ้ยเฮ้ย อะโททำไมน้องทำเมินทะลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันควันใจ ว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตาวันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา มีเวลาให้พี่ปีไหนจะมีเวลา ให้พี่ปี ไหน อะโทษทำไมน้องทำเมินหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป
มีเต้นเขาด้วย
หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันขวัญใจ ว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา วันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา มีเวลาให้พี่ปีไหนจะมีเวลาให้พี่ปี ไหน ครับผมต่อฮะคิดถึงบ้านเกิด มา